นะมันคือการใช้สื่อออนไลน์ สื่อออนไลน์ที่อยู่ในมือเราเนี่ยนะ เรื่องนี้หลายคนพังมาเยอะ นะ หลายคนพังมาเยอะแล้วก็ ไม่เข้าใจว่า เอ้ย แล้วถ้าฉันเป็นแบบว่าร้าน คนเยอะๆที่ต้องมาใช้บริการเยอะๆนะ คุณยิ่งจะต้องได้ลูกตาคนเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะธุรกิจของคุณมันใหญ่อยู่แล้วนะ โวลุ่มมัน มันเยอะมากนะ สิ่งที่คุณนะจะต้อง รีบผลิตนะ รีบผลิตเลยแล้วนั่นก็คือการสร้าง ธุรกิจสื่อ นี่สื่อยังไม่พอนะ คุณต้องสร้างธุรกิจสื่อเลย ธุรกิจสื่อที่จะสามารถเขาเรียกว่าโปรโมทให้คุณทั้งเช้าทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอน มันอยู่ในออนไลน์หมด